สวัสดีค่ะ มาพบกันใน IT24 ชั่วโมงเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ในขณะที่ตอนนี้หลาย ๆ จังหวัดก็มีน้ำท่วมอยู่นะคะ ซึ่งนอกจากที่เราจะติดตามสถานการณ์น้ำท่วมผ่านทางหน้าจอทีวีแล้ว เรายังสามารถติดตามได้ผ่านทางเว็บไซต์ flood.gistda.or.th ของ gistda ด้วยค่ะ ให้สามารถดูได้ทั้งภาพจากดาวเทียม ภาพที่ได้จากรถ Mobile Mapping แล้วก็ภาพมุมสูงจาก UAV หรือว่า Unmanned Aerial Vehicle หรือว่าอากาศยานไร้คนขับนะคะแต่กว่าที่เราจะได้ภาพมาแต่ละภาพให้ได้ดูเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเบื้องหลังการได้มาซึ่งภาพเหล่านี้เขาใช้เทคโนโลยีอะไรกันบ้างค่ะสำหรับภาพจากดาวเทียมหรือว่าเทคโนโลยีดาวเทียมเนี่ยหลายคนก็คงจะคุ้นเคยกันอยู่นะคะว่าเราใช้ดาวเทียมถ่ายภาพลงมาบนพื้นโลกได้ ซึ่งทาง gistda ก็จะนำมาผ่านกระบวนการจนกระทั่งเราได้เห็นเป็นภาพที่แสดงพื้นที่น้ำท่วมแบบนี้ละค่ะแต่ว่าการใช้ดาวเทียมก็มีข้อจำกัดในกรณีที่มีก้อนเมฆหรือว่ามีอาคาร สิ่งปลูกสร้างมาบัง ก็จะทำให้ไม่สามารถได้ภาพที่ชัดเจนตามต้องการได้ Mobile Mapping ก็เลยเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่นำมาใช้ก็คล้ายๆกับ Google Street View ละค่ะ ตัวอย่างเช่นในช่วงน้ำท่วมนี้ รถปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วของ gistda ก็วิ่งเข้าไปในพื้นที่น้ำท่วม ไปเก็บภาพจากภาคพื้นดิน โดยการใช้กล้องพาโนรามา 6 ตัวติดตั้งไว้บนรถ เพื่อเก็บภาพให้ครบทุกมุม 360 องศาค่ะจากนั้นก็นำภาพเหล่านี้มารวมเป็นภาพเดียวกัน ซึ่งก็จะใช้พิกัดที่ได้จาก GPS มาประกอบ ก็จะทราบแน่ชัดนะคะว่าภาพนั้นๆอยู่ที่ตำแหน่งไหนบนพื้นโลกค่ะ และนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์อื่นๆที่ช่วยกำหนดระยะทางที่แน่นอนขณะถ่ายภาพ และวัดระยะทางจากตัวรถไปยังวัตถุต่างๆรอบตัวรถอีกด้วย และในส่วนของนี่ค่ะ UAV หรือว่าอากาศยานไร้คนขับ ก็เป็นการใช้เครื่องบินที่ตั้งระบบบินอัตโนมัติ และติดตั้งกล้องเอาไว้นะคะ โดยจะใช้ถ่ายภาพมุมสูงในพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้ด้วยรถค่ะ สามารถควบคุมกล้องได้จากภาคพื้นดิน แล้วก็สั่งถ่ายภาพที่เป็นแบบภาพนิ่งหรือวิดีโอก็ได้ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ gistda เขาไม่ได้ไว้ใช้แค่ตอนน้ำท่วมเท่านั้นนะคะ ในเวลาปกติดาวเทียมเขาก็ยังนำมาใช้ในการติดตามไฟป่า ดูการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ชายฝั่ง ใช้ด้านความมั่นคง หรือว่าดูการทรุดตัวของพื้นดินก็ได้ ใช้คาดการณ์ผลผลิตข้าว ตรวจสอบพื้นที่ป่าที่เหลืออยู่ ตรวจสอบคราบน้ำมันที่มีการรั่วไหลในทะเลเป็นต้นนะคะส่วน Mobile Mapping ก็ยังนำมาใช้ในการตรวจสอบเส้นทางก่อนเดินทางได้ และยังสามารถสำรวจวัตถุตามแนวเส้นทางอย่างเช่น ตำแหน่งต้นไม้ ตำแหน่งเสาไฟฟ้า แล้วก็ UAV นั้นก็ยังนำมาใช้ถ่ายภาพมุมสูงบริเวณที่ไม่สามารถเดินทางเข้าถึงได้ และยังใช้ตรวจสอบติดตามการปลูกป่า การบินตรวจสภาพเสาไฟฟ้าแรงสูงเป็นต้น หรือว่านำมาบินเพื่อจัดทำแผนที่ 3 มิติแบบนี้ก็ได้ค่ะนี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าในประเทศไทยของเราเองก็มีอยู่แล้ว รายละเอียดเพิ่มเติมไปติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ IT24 ชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ